สวัสดีครับผู้ชมหนึ่งท่าน คนแรกเลย ก็เดี๋ยวมาให้ดูกำคอฮะไอตัว Ball track อันนี้ของพี่อะไรสิทธาอะไรไม่รู้ ตัวนี้จะเป็นราง130นะฮะ ท้ายนี้จะเป็นของช่างบีนะฮะ ผมไม่ได้ทำเองนะท้าย ผมจะสั่งช่างมาแล้วก็มาประกอบ ใส่กรงไกใส่ชุดบนผม รางตัวนี้จะยาวอยู่130นะ ปีกนี้พี่เขาจะเอาน่าจะเอาอยู่ ปีก45ครับ roller ในข้างขาวนอก สวัสดีครับวันใหม่วันใหม่ พี่สมยศ สวัสดีครับ ก็มาให้ดูกำคอที่ทำก็จะประมาณนี้เลยนะ สำหรับลูกค้าที่สั่งกำคอบอลแท็กไว้ อันนี้คือรางตัวใหม่นะฮะ อันนี้คือรางตัวใหม่นะ Ball track ตัวนี้ ราง Ball track ตัวนี้ลูกจะไม่ออกข้างบนนะครับ อันนี้คือเป็นเอกลักษณ์เขาเลยของเขาเลย แป๊บหนึ่งให้มันตรงๆก่อน มือเดียว เอกลักษณ์ของเขา ลูกจะไม่สามารถขึ้นด้านบนได้ เอกลักษณ์ของ Ball track ลูกจะวิ่งตามรู ก็เอาเข้าไกลโทษนะฮะ เอาขาดันไว้นิดนึง นี่คือเข้าไกลละ ยิง นี่คือ ball track นะ ตัว ball track รางตัวนี้อยู่ที่130อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ ลงมาข้างล่าง เห็นไหม เข้าไกลนะ การเข้าลูกก็ถ้าเราดันตัวนี้ไม่ได้เราเอาเชือกที่ใส่ลูกดอกอะดึงเข้าเลย ลูกไม่ขึ้นข้างบนนะครับ หิ้วได้เลย แม่นไม่แม่นอยู่ที่คนยิงเลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะให้ดูนี่คือเป็นตัวกำคอ ส่วนมือสอดเดี๋ยวก็ตามมาอีกทีหนึ่งฮะ ร่องนี้เป็นร่องสำเร็จนะฮะเงาวิ่งเลยแหละ ตัวแรกฮะตัวนี้เป็นของพี่สิทธิ์อะไรทาอะไรไม่ทุกอย่างนี่แหละ อีกประมาณนั่นแหละฮะอีกประมาณหลายวันอยู่ก็ได้ส่ง ตอนนี้ก็เร่งงานชุดบนแล้วก็รางเหลี่ยมรางกลมให้อยู่ สวัสดีครับ <coughs> คุณนิพนธ์ถ้าเป็นปีกค้างคาว ตัว ball track นี่อยู่ที่ 4,000 รวมส่งพร้อมยิงแต่ถ้าเป็นปีกก็เลย 4,500 ครับ ชุดบนก็มีขายแต่จะรอนานหน่อยเพราะว่าคิวมันนานหน่อย อ๋อพี่สมยศบอกเพิ่งกลับจากยิงปลาเพิ่งกลับยิงปลาไปละอ๋อครับ ขอบคุณครับ คุณบอยขอบคุณครับออกแบบได้เฉียบมากขอราคาพร้อมยิงครับ รางรุ่นนี้120เซน ถ้าเป็นปีกค้างคาวก็ 4,000 ปีกก็เลิกก็ 4,500 ครับความยาวได้120 103 104แตกต่างราคาอยู่ที่ปีกอย่างเดียวครับ ปีกค้างคาว 4,000 ปีกก็เลิก 4,500 ท้ายจะเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดครับ ก็จะเป็นทรงนี้ทั้งหมดนะฮะเป็นกำคอที่ได้มา รางก็จะเป็นมาตรฐานอยู่ที่130ถ้าเอาไปยิงแบบว่า มาตรฐานที่ยิงคลองยิงอะไรพวกนี้ก็จะเป็นปีก40 45 50แล้วแต่ลูกค้าสั่ง ก็ใส่ให้ได้หมด ส่วนความยาวก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งแต่ถ้าลูกค้าไม่สั่งความยาวผมก็จะทำให้อยู่ที่130เซน ปีกก็อยู่ที่40เซน45 50อะไรพวกนี้ฮะ แต่ถ้าเป็นสายยางตึงก็จะอยู่ที่ ปีก50ปีก50ยางตึงระยะชักก็ อัพลงมาอยู่ที่ประมาณ77เซนเพื่อให้ดึงได้ อ๋อพี่สมยศผมได้5-6ตัว พี่สมยศเขายังเป็นรางเหลี่ยมตัวเดิมอยู่เลยบอลแท็กเขาก็สั่งไว้แล้วแหละแต่ยังไม่ได้ทำให้ ก็ให้ดูบอลแท็กวันนี้ว่าประมาณนี้ งานที่ท่านจะได้ ชุดรางก็จะเป็นแบบนี้เลยทั้งหมดเลย ชุดรางมันก็ถ้าเป็นชุดบนก็อย่างนี้ส่วนลูกดอกที่เป็นเฉพาะที่ยิงได้ดีจะเป็น 4.5 และ 5 มิลนะ4 มิลสามารถใส่ได้แต่ลูกมันจะโค้ง เพราะว่ามันไม่บังคับลูกเหมือน 4.5 หรือว่า 5 มิล คุณตั้มสุนิตสวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นลูก 4.5 ลูก 4.5 ลูก 4.2 4.5 5 มิลไม่สามารถออกจากรูได้ มันก็อยู่อย่างนี้ ไม่สามารถออกจากร่องรูได้ ข้อดีของตัวบอลแท็กก็จะอยู่เป็นอย่างนี้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะออกมานอกรูได้ ลูกจะขาดลูกจะสะบัด ยางจะขาดยางจะสะบัดยังไงลูกมันก็ อยู่ในร่องจะไม่สามารถออกมานอกร่องนอกรูได้ความปลอดภัยมันก็จะสูงขึ้น ส่วนการยิงอยู่ที่ตัวเราแล้วว่าเราเล็งเป็นยังไงเพราะว่าลูกมันถูกเดินทางด้วยลำกล้องด้วยรู ลูกมันถูกเดินทางด้วยรูอย่างเงี้ย ผมว่ามันแม่น สำหรับผมเอาไปเทสแล้วนะผมว่ามันโอเค ก็แล้วแต่ว่าใครจะคิดยังไงแต่สำหรับผมบอกว่ามันโอเคในการยิง ความปลอดภัยก็มี ลูกก็ ผมว่ามันยิงดีออกตรงดี ใส่ยาง2เส้น3เส้นก็ใช้ได้รางตัวนี้รับยางได้เยอะ Ball track ส่วนไกจะเป็นไกยึดข้างได้อย่างเดียวนะฮะ ไกยึดหัวบนไม่สามารถใส่ได้เพราะว่า ระบบยัดลูกดอกมันจะต่ำกว่าตัวราง ฉะนั้นแล้วเอาไปติดตั้งให้กล่องเนี่ยเสมอกับขอบบน ถ้าขึ้นเยอะเกินใส่ลูกไม่เข้า ต่ำเกินไปก็ใส่ลูกไม่เข้า ฉะนั้นแล้วการทำก็คือต้องรู้วิธีว่าตำแหน่งในลูกที่ลูกมันจะเข้าอ่ะมันอยู่ในตำแหน่งไหนไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วไปจับ วางตำแหน่งผิด กล่องยกสูงขึ้น จากขอบเยอะก็ยัดไม่เข้า เพราะว่ารูมันถูกบังคับ มันไม่เหมือนรางปกติ รูมันถูกบังคับให้ ขนานไปกับรางฉะนั้นแล้ว ต้องทำให้มันพอดีที่คนที่เอาไปแล้ว ถ้าเจาะพลาดนิดเดียวก็คือมีโอกาสที่จะเสียเลยฉะนั้นแล้วก็อยากให้ทำถ้าไม่รู้ก็ถามมาว่า ตัวนี้ต้องทำแบบไหนทำยังไงอย่างเงี้ยฮะ อันนี้คือเนี่ยคือของผมคือเอามาก็ดึงเข้าได้เลย จะเป็น 4.55 มิลอย่างเงี้ยก็ได้ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัว Ball track เนี่ยลูกมัน จะไม่ออก ลูกมันจะไม่ออกจากรางเราเลย เดี๋ยวผมยกปืนขึ้นให้ดู เห็นไหม ข้อดีของ Ball track มันจะเป็นอย่างนี้ สำหรับลูกค้าที่สั่งไว้ผมก็ทำให้เรื่อยๆก็ใครมั่นใจ ในตัวช่าง ก็ผมก็ทำให้ใครไม่มั่นใจก็ผ่านได้คือ อยู่ที่ความชอบว่ามันเป็นยังไงส่วนผมเอาไปทดลองยิงแล้วเอาไปทดลองใช้แล้วไม่ใช่ว่าผมทำขึ้นมาแล้วผมทำขายส่งๆ ผมมีการทดลองการ ทำอะไรพวกนี้มาก่อน แล้วก็ ให้ดูไว้ ว่างานผมมันประมาณนี้ ก็นี่ก็เตรียมทำให้ลูกค้า คิวแน่นมากฮะไม่ใช่ว่าผมไม่มีคิวนะคิวตอนนี้ ร่วมๆ50-60 คิวแล้วมั้ง ส่วน ball track นี้ที่นับได้เมื่อคืนนี้ประมาณ20กว่าคิว ส่วนปืนพร้อมยิงนี่น่าจะมาประมาณสักเกือบ10กระบอกแล้วน่าจะในนี้น่าจะเต็มหมดแล้วอ่ะเป็นกำคอแล้วก็เหลือเป็นมือสอดออกมาอีก10ตัว ส่วนกำคอนี่น่าจะหมดแล้วแหละ ball track ตัวนี้ ก็รูปทรงก็จะได้อย่างนี้นะฮะ ball track ที่จะได้ไป อยู่ที่ปีกแล้วว่าจะยึดปีกอะไรจะเป็นยึดเป็นปีกค้างคาวหรือปีก roller ส่วนการยึดน็อตก็ผมยึด2ตัวล่างอย่างเดียวนะ ผมไม่ได้ยึดบน ยึด2ตัวล่างจบเลย ก็อ่ะโอเคฮะขอจบ เพียงเท่านี้